ไหนใคร
เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับแล้วซื้อเท่าไหร่ซื้อเยอะไหม
เยอะเลยซื้อ
เฮ้ยเฮ้ย
ห้าร้อย
ชี้ชี้ใกล้กันดิเฮ้ย
คำพูดทุกคำยังซ้ำยังจำจนวัน
เอาตัวอะไรไปด้วยเอาตัวอะไรไปส่งส่งงานร้านด้วย วิน
ครับ
มานี่หน่อย
ครับพี่โทนี่
อันอันนี้เราคุยกันให้ตรงๆง่ายๆนะ
ครับ
แล้วกับมะลิเป็นอะไรกัน
ไม่ได้เป็นไรครับพี่
แล้ววันนี้เราได้คุยอะไรกับเขาไหม
อ๋อได้คุยครับ
คุยเรื่องอะไรครับ
คุยเรื่องอ๋อผมเอาโทรศัพท์ไปขายครับพี่
เอ้ย อันนี้ ตรงๆนะเออวันนี้เราเราอุ้มอุ้มด้วยปะ
ใช่ใช่พี่ ตรงหน้าอู่
เพราะถึงอุ้มอ่ะ เพราะเพราะอะไรถึงอุ้มอ่ะ ฮัลโหลเรียนไปเนี่ย
อ่าได้ยินครับพี่
เอาดีเอาดีเอาดี
คุยสองคนได้ไหมพี่
โอเคไป
ก็ตรงๆผมให้เขาสอนภาษาอังกฤษครับ
เราภาษาอังกฤษ
ถูก ครับ
ภาษาอังกฤษคืออะไรวะ
อ๋อก็แบบภาษาอังกฤษไงพี่
อังกฤษมีตัวอะไรบ้างวะที่เขาสอนมึงอะ
อ๋อตัว อา ครับ
ตัวเดียวเลยเหรอ
ใช่ใช่
หนมโอเค
โอเค
อ๋อก็สอนภาษาอังกฤษ อ๋อนี่คือ อันนี้คือ รู้แค่แบบสองคนที่พี่มาถามโอเคไหมห้ามบอกใคร
อ่ะโอเคครับ
โอเคครับ โอ้กูคุยเรื่องยาได้เล่น ไป
ไปอู่
อืมไปโอ้ตำรวจ ใจมากน้องชายขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
เปิ้งไม่ไปใช่ไหม
สตันไปแป๊บนึง เมื่อกี้
อืมนิดหน่อย แต่ไม่มีอะไร
สรุปไม่มีอะไรเหรอคุยเพื่อนกัน
อืมไม่มีอะไรเพื่อนกัน เขาบอกว่าคุยเรื่องยาดิ แต่วินบอกอีกเรื่องหนึ่งดิ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ขอบคุณครับ
ไอ้วิกถูกแล้ว
เหนื่อยไหมครับวันนี้ ไม่คือไม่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 อยากเจอ
เอามาปูนมา
ไม่ต้องพูดเลยครับ
เอาอะไรมาเอา
ปูน
ไม่ต้องพูดเลยเหรอ
ก็คือ
เก้าร้อย
ว่า ไอแปดมีสาวขับตลอดเวลาเลย
พี่ดูดิ
แล้วก็คือแบบทุกครั้งที่เห็นแล้วก็พยายามมองว่าเอ๊ะคนขับเป็นใครนะ
สัญญาไม่เป็นสัญญานะ
แล้วเนี่ยแปดคนขับเป็นใคร
ก็เป็นสาวไง ไม่ใช่คนนี้
อะไร
วันนี้ก็เป็นสาวด้วยเหรอ
ใช่
ทำไมอะที่เมื่อก่อน
วันนี้ไม่อยู่ทั้งวันเลยนะ
แต่ต่อไปจะเก็บหลักฐานไว้
อ๋อ
จะเก็บไว้ให้หมดเลย
เก็บหลักฐานให้หมดเลยเหรอครับ
ใช่
ถามง่ายกว่าไหม
สาม
ถามดีกว่าไหม
เอาก็ถามก็ถามไปแล้วก็ก็ไม่ได้ตอบมาไงก็เลยไม่รู้ว่า เอ๊ะเขาไม่อยู่หรือว่าเขาไม่อยากตอบ
ดูดิซ่อมแล้วแล้วไงก็ถีบกระจกแตก
ไม่ใช่ไม่อยากตอบ ไม่อยู่หรือเปล่า
กระจกแตก
ก็ไม่รู้ไหมก็ปกติเวลาไปไหนก็จะบอกไว้ไม่ใช่หรอ
วันนี้ไม่ได้เข้ามาเลยตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่เช้าอะ แบบว่าหายไปทั้งหายทั้งวันไปธุระมาครับ
อ๋อโอเค
แล้ววันนี้เหนื่อยไหม
ยังไม่ค่อยเหนื่อยเลยค่ะ แต่ว่าเค้กก็วุ่นๆอยู่เหมือนกัน
มีข้าวหรือเปล่า
มีค่ะ
โอเคอะไรอะถ่ายแล้ว
ก็เดี๋ยวพาแบมไปจกปูนนะก่อน
ดูดิเห็นไหม
ได้ค่ะ
กัน
โอเคครับ
คิดถึงนะครับ
ซ่อมรถหน่อย
พี่มารีซ่อมรถ
เหมือนกันค่ะคิดถึงค่ะ
คิดถึงครับ
แต่มาดิไปซ่อมรถนะ
ไม่ไปได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ซ่อมเลย
บิ๊กซ่อมให้หน่อย
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย
ครับ
เห็นไหมอันนี้ก็สาวไหม
ไม่ใช่
ซ่อมเลยครับ
อันนี้ไม่ใช่สาว
สาว
แต่ตอนที่เห็นก็คือสาว
สาวนั่นที่รัก
วิกวิกอ๋อนะสาว
อ่าตามคิวเลย
ไม่ตอนนั้นก็เห็นเห็นสาว
คนใช้ชื่อลีนนะคะ
โอเคเฉย
โอเคเฉย แล้วคุยเรื่องยาอะไรเปล่ามีอะไรช่วยไหม
ไม่ค่ะ คุยคุยเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่มันดีซื้อมาไว้ใช้คลายเครียดเฉยๆนะ
อ้าว
ไม่ไม่ต้องเช็ดไม่ต้องเช็ด
ใช่เหรอครับ เสื้อใครไปเอาเอาเอาเพิ่มไหม
ครับผม
ขายให้เท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ย
อืมไม่รู้เหมือนกัน
เธอยืนข้างใครอ่ะ เขาไม่ชอบเลยว่ะ
เดี๋ยวที่รักเจน
เย้
เจนเจนเจน
ห่างๆหน่อยห่างๆหน่อยขอร้องอ่ะ
โทษโทษโทษเอาโทษ
โอ้โหก็คือแบบ
มึงพาตัวอะไรไปจกปูนเออจกร้านวะ
อ๋อเด็กเดินเด็กเดินเก็บมาได้ข้างทางเฮ้ยขึ้นดิ เฮ้ยมึงมึงอะขึ้นกูบอกว่าขึ้น
เฮ้ยน้องเฮ้ยหนู หนูหนูขึ้นเนี่ย
เฮ้ย ไอ้ที่บัวเขียว
ไอ้เหี้ยปรับปรับปรับแต่งอยู่
อ๋อ
ไปนึง ไปนึง
ใครอะ
ใครอะไหนอะ ไหนใคร
เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับแล้วซื้อเท่าไหร่ซื้อเยอะไหม
เยอะเลยซื้อ
เฮ้ยเฮ้ย
ห้าร้อยพัน
ชี้ชี้ใกล้กันดิเฮ้ย
คำพูดทุกคำยังซ้ำยังจำจนวัน
เอาตัวอะไรไปด้วยเอาตัวอะไรไปส่งส่งงานร้านด้วย
พ่อใหม่พ่อใหม่
เอาเอาเป็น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 ลูกประกาศ
แล้ว เขาขายเท่าไหร่ล่ะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วพ่อใหม่เหรอครับผม
เอาเยอะไหม
ครับ
ใช่ครับพ่อใหม่ใช่อะไรครับ
พ่อใหม่
ก็
ชื่ออะไรครับมิ
ทีละห้าร้อยพัน
ยังไม่ค่อยรู้จักเลย
โอ้โห
ชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรนะครับ
ก็ซื้อไปแล้วก็น่าจะพอแล้วใช่ไหม
แดเหรอ
ยัง
คนบ้าชื่อแด
ยังไม่พอ
แบ
ยังไม่ได้แบบตกลงราคาที่มัน
วันนั้นวันนั้นไม่ใช่ชื่อนี้นะวันนั้น
ชื่อใครครับ
วันนั้นชื่อแบร์วันนั้นชื่อแบร์
บอกได้เหรอ
อ้าว ไม่บอกไม่ได้เหรอ
ต่อยต่อย
ซื้อ
ต่อยอยู่งั้นอะ
กับแก๊งใหญ่แก๊งหนึ่ง
อืม
แบร์เหรอครับ
โอเวอร์
ครับ
นี่แบร์นี่แบร์อยู่แก๊งอะไรครับ
จะเดา จะเดาทำไม
แบร์แบร์อยู่แก๊งอะไรแบร์อยู่แก๊งอะไร เฮ้ยโปรตกกี่อันแล้วดูดิเอา
ก็คือโคเคนเขาขายกัน
กระเป๋าอะไรครับ
ถุงละเท่าไหร่
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
มันนี่แบบซื้อเป็นพันอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะก็อยากได้ถูกๆว่าซื้อมาใช้ไง
อืม
ไม่ไหวแล้ว
แล้วสรุปซื้อแก๊งอะไรอะโอเวอร์โอ๊ย
ลองลองต่อยมาหมัดหนึ่งอีก
โอเวอร์หรือเปล่า
สนับนะใช้สนับ
ไม่ใช่ค่ะ
หมัดเดียวนะ
อยากให้เดาหรือไม่อยากให้เดา
เฮ้ยอุ้ย
เดี๋ยวบอก
แกล้งปะเนี่ย
มารีบอก
แกล้งไม่ได้ถามจริง
ไม่แล้วคือตอนนั้นแล้วคือเสียงมันละโคตรแรงเลยเสียงมัน
แกล้งปะเนี่ย
โอ้ ตายเลย
สนับอ่ะไม่ใช่เวลสี่อ่ะ
โอเคครับไม่เป็นไรเข้าใจ
เสียงแม่งบัดปากโคตรแรง
บอกได้
นึกว่าหมัดเปล่า
แต่เดี๋ยวบอก
เละ
บอก
ได้
ตอนอยู่สองคน
ได้ได้ได้ครับโอเค
โอเคค่ะ
อยากได้มั่งอะทำไงต้องถึงได้เหรอ
สี่ชีวิต
ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
แน่นอนครับ
ไม่ทำไมถึงได้
เดี๋ยวมาหานะ
ทำไมถึงได้
ค่ะ
ทำงานนะ
ไม่มันเป็นถึงพักการ
ไปโรงพยาบาลก่อนเลยไม่ไปโรงพยาบาลก่อนเลยอย่างแรก
กาศ
ไม่ผมเอออยากจะพูดกับชัดหน่อยนะครับว่า อย่าพิมพ์ไม่ให้เกียรติเขาขนาดนี้โอเคไหม ไม่เอาแบบนี้ดิ เขาก็ไม่ได้ทำผิด เราอะทำผิด เรามีสองคน ถ้าสมมติถ้าเขามีสองคนเขาก็ไม่ได้ผิดเพราะเราก็มี
ที่รถบัสอะต้องให้พี่จอนเก็บเก็บเข้าใหม่วะเนี่ย
แบบนี้ไม่ใช่มัน มันไม่ดีเข้าใจเปล่า เราพิมพ์อย่าลืมว่าเขาก็เป็นผู้หญิงเข้าใจเปล่า ถ้าเราเป็นสองคน
คือ
เท่าไหร่ อืม ถ้าสมมติเขาสับราง เขาก็ไม่ได้ผิดเพราะเราก็ทำ ถูกไหม
ขอบคุณนะคะลูกค้า
ถูกไหมผมพูดจริงๆไม่ถูกไหมขอน้องหน่อยครับ
คุณทำอะไรผมครับผมเห็นนะครับ
คุณเบอร์คุณเบอร์เหรอ
ผมเห็นนะครับอุ้ยขอโทษครับ นอนไปเลย
โอ้โหโอ้โห
เออ ถึงจะเขาจะทำผิดอ่ะเราก็ผิดก็จะทำนี้ไหม
อากาศว่าฮอตแล้วแต่คนข้าฮอตกว่า
อะไรวะ เพื่อน อะไรของมึงเนี่ย อืม
มีแก๊งไหมครับ
ผมไม่อยากให้เขานั่นเขามี
มี
ผมไม่อยากให้เขาไม่อยากผมอ่านแล้วมันรู้สึกแปลกๆไง
อ้าวเดี๋ยวคุณมิกไหนบอกออกหมอ
ขำ ว่า มันอาจจะไม่มีอะไรนอกจากการสอนภาษาอังกฤษก็ได้
เรานี่เหลี่ยมเตอะเลยนะ
เขาแค่ผิดที่เขาโกหกเราแค่นั้นเอง
หมอผู้ชายเหมือนคนที่ผม
แต่เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราก็ผิดเราก็เลยไม่รู้จะทำไง
ใช่ปาก ครับ
อืม
คือตอนเนี้ย อันนี้ที่แบบที่เราคุยกันอยู่นี่คือ มันเป็นแบบไหนเหรอ อันนี้เขาถามเฉยๆนะเขาไม่ได้แบบ ต้องการแบบเร่งเอาคำตอบหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าด้วยความที่แบบ ตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่แบบ ติดเล่นอ่ะนึกออกปะ
อ๋อ
แล้วอย่าง อย่างที่ อย่างที่แบบเคยบอกเขามาว่าเออแบบมีสายเยอะมีอะไรอะเขาก็ บางทีเขาเล่นไปหรืออะไรไปเงี้ยเขา อย่างวันเนี้ยเอาจริงๆที่แบบ มีคนอุ้มเขาอะแวนก็น่าจะเห็น เขาเลยไม่สบายใจตรงเนี้ยว่าแบบ จะเข้าใจเขายังไงจะมองเขาเป็นแบบไหนเขาก็เลยแบบ อยากถามว่าในตอนเนี้ย คือเราเราคุยกัน แบบไหนคือแบบเข้ามาคุยกับเขาเล่นๆหรือว่ายังไง เพราะว่าถ้าถ้าแบบ เข้ามาในในความสัมพันธ์ที่แบบมันจะพัฒนาขึ้นไปอย่างเงี้ย
ครับ
เขาจะได้รู้ว่าเขาควรวางตัวยังไงอะนึกออกปะ แบบเขาก็จะไม่เล่นกับใครที่มันแบบมากเกินไปแบบ
อ๋อ
ให้อยู่ในขอบเขตของมันอะ
บ้าคิดมากเราก็เป็นของเราแหละแล้วที่เข้ามาก็เข้ามาคุยเล่นๆนี่แหละ
อือฮึก็คือคุยกับเขาเล่นๆใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ขอโทษด้วยนะฮะ ถ้าไม่คิดมากหรืออะไรเพราะว่าคิดว่า
ไม่หรอก งั้นไปทำงานก็ได้ค่ะเขาไม่กวนแล้ว
พักผ่อนบ้างนะครับ
เพิ่งจะมาเอง
ก็เราชอบหักโหม
มันเป็นหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ
ไม่เกี่ยวมันก็ต้องพักผ่อนด้วย
ก็ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวก็ไปพักเอง
ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวมีอะไรก็โทรมานะโอเคเปล่า
อือฮึ
ยังโทรมาได้อยู่ไหมครับอย่างนี้
ก็
เข้าใจไปทำงานก่อนก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน
โอเคค่ะ
ชาเอง
อืม
And how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay.